สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแอดมินก็มี โมทีฟดอกไม้ลายดาวแบบนี้นะคะ สวยๆมาฝากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน สำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหมเอ่อ Summer Soft เบอร์ยี่สิบนะคะ นี่ เบอร์นี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเอาแบบไหนก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เข็มถักก็ใช้เบอร์ สองจุดสอง เอ่อ จุดห้าศูนย์ มิลนะคะ แล้วก็กรรไกรไว้ตัด ก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะ เราทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ควักมา เนี่ยค่ะ ควักมาแบบนี้ แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็รูดให้มันเล็กลงนิดนึง อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป เพื่อนๆทำ เอ็กซ์ สิบสอง ครั้งในช่องนี้นะคะ คือควักธรรมดานะคะ สิบสอง ครั้งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเพื่อนๆก็รูด นี่ค่ะ ให้มันเป็นชิดกันแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ C ในช่องแรก ช่องแรกที่เราทำโซ่หนึ่งไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่สามนะคะ โดยการเก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วต่อไป เพิ่มโซ่อีกสองนะคะ อันนี้เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็โซ่โซ่ขั้นสองนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำ F นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ควักหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ อันนี้เป็นหลักแรก เรานับเป็นหลักแรกนะคะ แล้วเราข้ามไปหนึ่งหลัก แล้วเรามาทำ F ในหลักต่อไป ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาตัดออกทีหลังนะคะ หรือว่าเราจะถักไปต่อก็ได้ โดยการเก็บ โดยการทำโซ่สองแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ค่อยมาเก็บความสวยงามทีหลัง อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆข้ามหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ทำ F ในช่องต่อไป ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ตัดไหมก่อนก็ได้ จะได้สวยงาม นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดหกหลักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สองขั้นข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ทำ F แล้วก็โซ่สองข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ทำ F แล้วก็โซ่สองข้ามหนึ่งหลัก ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่สอง นี่ค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็เราก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงนะคะ โดยการทำ C ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดหกแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้หกอย่างนี้แล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วต่อไปทำโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำทั้งหมดในช่องนี้นะคะ ทำ F ในช่องนี้ ให้ได้ทั้งหมดหกหลัก อย่างนี้นะคะ เรานับเป็นหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่สี่ แล้วเพื่อนๆก็รูดงาน แล้วก็เพื่อนๆก็ทำตรงนี้นะคะ ทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ กลีบดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ครบทั้งหมดหกกลีบนะคะ หกช่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงต่อไปก็ตรงนี้ก็ต้อง X นะคะ ทุกครั้งเริ่มต้นก็จะต้องทำ X แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่สี่ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำ F หกครั้ง อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะกลีบดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปให้ครบทุกหลักนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า มาค่ะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ช่องสุดท้าย ก็เหมือนเดิมแบบนี้ แล้วต่อไปนะคะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะเราก็ทำ C นะคะ ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้ตรงนี้แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิม นะคะ C เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ X ในช่องเดิม อันนี้คือจุดเริ่มต้นแถวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวเราค่อยมารีด นะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ห้านะคะ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ ทำ X อย่างนี้ค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ทำ X นี่ค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ ทำ X ตรงนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ทำ X ตรงนี้ มันก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า แล้วก็ทำ X หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ค่ะ ก็จะถึงจุดเริ่มต้นของเราตรงนี้เราก็ทำ C นะคะนี่ค่ะ แล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เพื่อนๆทำโซ่หนึ่ง นะคะเป็นหลักแรก แล้วก็ทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม นี่ค่ะ สองสี่หกแปดต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้งนะคะหนึ่งสองแบบนี้ แล้วเพื่อนๆทำ ไปตรงนี้นะคะในช่องนี้แล้วก็ดึงรวบทีละสอง นี่ค่ะ เราจะทำทั้งหมดแปดหลักนะคะหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด แล้วก็หลักที่แปด นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ทำโซ่สาม พอได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะต่อไป เพื่อนๆก็รูดงานนิดนึงแล้วก็ทำ X ในช่องนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ต่อไปนะคะช่องต่อไปเราก็ทำ X ในช่องนี้เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำโซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ทำทั้งหมดแปดหลักให้ครบ เอ่อทั้งหมดหกกลีบนะคะทุกคน สองและ แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดแล้วต่อไปก็โซ่สาม แล้วก็รูดงานแล้วก็ทำ X ในช่องนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปให้ครบทั้งหมดหกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันก็จะได้ทั้งหมดหก หกกลีบดอกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันแถวต่อไปนะคะ มาค่ะเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะก็เหมือนเดิม นี่ค่ะ อันนี้กลีบดอกสุดท้ายนะคะนี่ก็ทำ C ตรงที่เราเริ่มต้นไว้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่สิบสองครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆก็ทำ X ตรงกลางนี้นะคะ นี่ค่ะตรง X ที่เราทำ X ไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็สิบสองเอ้ยสิบสองโซ่สิบสองเหมือนเดิมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ X นี่ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ นี่ค่ะพอเรามาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ C แล้วต่อไปก็โซ่หนึ่งอย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะทำ X ในช่องนี้นะคะสิบสี่ครั้งนะคะทุกคน พอได้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็นับเลย X ครั้งที่หนึ่ง X ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ พอได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พอได้ สิบสี่ x เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ x อีกครั้งหนึ่งในช่องนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ตรงมุมนี้เราจะทำ เอ่อ ทำ A หมายถึงเราควักไปตรงช่องนี้เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเราก็มาควักอีกช่องนี้ แล้วก็มารวบพร้อมกันก็จะได้เป็น A นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือเราจะควักตรงนี้กับตรงนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็มารวบพร้อมกันก็จะเป็น A แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำ สิบสี่ x เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ พอได้ สิบสี่ x อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราทำ A ก็คือโดยการทำ อย่างนี้ค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มใหม่เลยนะคะ นี่พอเราถึงจุดเริ่มต้นเราก็ทำ C เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ F นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำ F ให้ได้ทุกหลักนะคะ หนึ่ง ไม่ต้องนับก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราทำไว้แล้ว เราให้ทำให้ครบทุกหลักก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ได้แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ตรงนี้เราจะเป็น A ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะเหลืออยู่สองหลัก เราจะรวบพร้อมกันนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่ง หลักที่สอง นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ รวบพร้อมกัน ตรงนี้เราก็จะเป็นรวบพร้อมกันแบบนี้ เราก็จะนับให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ มุมนะคะ มุมเราจะเป็นการรวบพร้อมกัน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆพลิกงานนะคะโดยการทำโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วเพื่อนๆพลิกงาน อย่างนี้ค่ะเราจะทำทีละกลีบนะคะ ทีละกลีบดอกนะคะ ต่อไป เพื่อนๆพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปนะคะ เพื่อนๆจิ้มมาตรงนี้โดยการทำ ทำทีก็คือการ รวบพร้อมกันหมดเลยก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำมาจนถึงตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงนี้นะ ทำทีนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ ทีก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มไปรวบหมดเลย อย่างนี้นะคะ รวบหมด รวบหมด รวบหมดอย่างนี้อ่าแล้วต่อไปนะคะเราจะเหลืออยู่สองอันเพราะตรงนี้เรารวบพร้อมกันแล้วนี้ก็หลักที่หนึ่งหลักที่สอง เราก็ทำทีนะคะโดยการ รวบอย่างนี้ แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็รวบพร้อมกันเลยให้เป็นหลักที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ พอยังไงพอได้อย่างนี้เสร็จเราก็โซ่สองแล้วก็พลิกงาน ก็เหมือนเดิม นี่ค่ะ แล้วก็รวบเลยพร้อมกัน นี่จะเป็นคู่แบบนี้ เดี๋ยวเราถักมาถึงตรงนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะถึงจุดสุดสุดเอ่อ จุดสุดท้ายเลยนะคะอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้เลย ทำทีนะนี่ท้องก็ร้องจังเลยหิวข้าว <laughs> นี่ได้แบบนี้อ้าวแล้วตรงมุมสุดท้ายนี่ค่ะมันจะเหลืออยู่สองอัน นะคะ เราก็รวบพร้อมกันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นทรงแหลมขึ้นไปนะคะเป็นเป็นกลีบดอกขึ้นไปแล้วต่อไปก็โซ่สอง พลิกงาน แล้วเพื่อนๆก็ จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆแต่เหลือตรงนี้ไว้สองหลักนะคะเพื่อรวบพร้อมกัน นี่ อ่าถึงพร้อมกันนะนี่ตรงนี้ แล้วก็รวบพร้อมกัน ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สองพลิกงาน แล้วก็ทำทีก็จะได้แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ นี่ค่ะเหลือสองหลัก แล้วก็รวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่สอง แล้ว โซ่สองแล้วต่อไป อย่างนี้นะคะ เอาตรงนี้ด้วยกัน เอาตรงนี้แหละ ใช่ถูกแล้ว <laughs> อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ตัดไหม เดี๋ยวนะคะ แอดมันดูใหม่ จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะคะ นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ พอเรารวบแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ สองอันอย่างนี้ แล้วเราก็รวบตรงนี้เสร็จ ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วเพื่อนๆตัดใหม่เลยค่ะ มันก็จะได้เป็นทรงแหลมแล้วนะคะ เป็นคู่มันแล้วนะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเราจะทำเพิ่มไปอีกมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าในแพทเทิร์นบางทีงงก็มีนะคะ แต่ถ้าเราจะทำไปอีกมันก็จะแหลมไป แหลมไปไม่สวยค่ะ เอาแค่นี้พอ บางครั้งนะคะ การถักโครเชต์บางครั้งเราดูในแพทเทิร์นบางทีมันก็ไม่ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ บางทีมันก็เราก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามใจเราเลยนะคะ ต่อไปก็ตัดไหม พอเพื่อนๆตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะเริ่มกลีบต่อไปเหมือนเดิมนะคะ กลีบต่อไปเหมือนเดิม เราก็จะเริ่มตรงกลางนี้เลยนะคะ ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่สาม หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ แล้วก็โซ่สาม ก็จะได้แบบนี้ พอโซ่สามแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดไหมออกนะคะ ตัดไหมออก แล้วก็ทำมาจนถึงจุดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆ นะ ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวแอดมินจะสอนกลีบนี้ก่อน ทำ F นะคะ จนถึงมุมนะคะ นี่ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ แอดมิน speed นิดนึง วิดีโอจะได้ไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวจะสอนอย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ เนี่ย ทำเหมือนกลีบนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ อ่า ต่อไปเราเหลือสองอันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรายังไม่นั่นนะคะ เพราะว่าอันนี้เอาไว้ของ ของกลีบต่อไป นี่ค่ะ เราก็ทำ F ดึงไว้ก่อน แล้วก็พันอีกหัว หัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ แล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วต่อไปก็โซ่สอง พลิกงาน แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปทำที แบบนี้ แล้วก็ทำทีไปเรื่อยๆ จนเหลือไว้สองอันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารวบพร้อมกัน นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ อย่างนี้ค่ะ อ่าแต่อีกอันนึง อันนี้ตรงมุมเหลืออยู่สองอัน เราก็ไว้รวบพร้อมกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็รวบพร้อมกัน โซ่สอง พลิกงาน นี่ค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะย่นไปเรื่อยๆนะคะ มันจะลดหลั่งไปเรื่อยๆเลย เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ แล้วก็รวบ แล้วก็ แล้วก็โซ่สอง พลิกงาน นี่ค่ะ แล้วก็ทำ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ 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 อ่า นี่นะคะ แล้วก็ แล้วก็โซ่สอง นี่ค่ะ แล้วก็ ถึงมุม อ่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง แอดมินทำเร็วไปนิดนึง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวบพร้อมกัน จะได้แบบนี้ ก็ตัดใหม่เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะคะ แล้วก็พลิกงาน มันก็ไม่ได้อีก มันแหลมไปไม่สวยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ใช่แล้วเนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ทีหลังนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ทำให้ครบ ทั้งหมดหกกลีบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบข้างในนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวใหม่แอดมินจะไปเก็บทีหลังนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ แอดมินต้องขอขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเลย เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยนะคะ มีงานประจำด้วยนะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาก็จะมาชมกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ